สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะเราจะมาถ่ายทำวิดีโอโฆษณาสินค้านะคะก็คือพูดง่ายๆคือมาลอง test ถ่ายทำนะคะโดยที่ไม่ได้รับการสปอนเซอร์จากสินค้านะคะและก็วันนี้นะคะเราจะไม่ใช้กล้องนะคะในการถ่ายทำนะคะเราจะใช้โทรศัพท์มือถือนะคะเหมือนเดิมนะคะคือ iPhone สิบสอง Pro Max นะคะมาลอง test ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีมือถือแค่หนึ่งเครื่องเนี่ยเราสามารถถ่ายทำวิดีโอโฆษณาสินค้านะคะออกมาได้เป็นภาพประมาณไหนบ้างค่ะสำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max ในวันนี้นะคะเราตั้งค่าความละเอียดอยู่ที่ โฟร์ เค นะคะแล้วก็ตั้งค่า frame rate อยู่ที่ ยี่สิบห้า frame rate นะคะซึ่งเป็น frame rate ปกติที่เราไว้ใช้ถ่ายทำงานโฆษณาทั่วไปนะคะโดยที่นะคะเริ่มต้นนะคะเหมือนเดิมนะคะในการทำวิดีโอขึ้นมาหนึ่งตัวนะคะเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ process นะคะก็คือ pre-production นะคะเราก็ต้องคิดนำเสนอเรื่องก่อนนะคะก็คือเพื่อให้คือเราต้องทำ storyboard ขึ้นมาก่อนนะคะว่าเราจะถ่ายช็อตประมาณนี้นะคะแล้วก็ในความยาวที่เรามองไว้ก็คือประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะช็อตใน storyboard เนี่ยต้องมีจำนวนช็อตนะคะสัมพันธ์กับความยาวของคลิปวิดีโอที่เราจะทำขึ้นมานะคะมาเริ่มที่ process ในการถ่ายทำงานจริงนะคะโดยที่ซีนที่หนึ่งนะคะถึงซีนที่เก้าเนี่ยเป็นซีนในการเปิดตัวนะคะของแพ็กเกจสินค้านะคะเราจะใช้เทคนิคในการ split frame นะคะมาเล่นในงานถ่ายโฆษณาตัวนี้นะคะซึ่งเรามองว่าการ split frame ของเราเนี่ยเรามีความหมายที่จะสื่อว่าแพ็กเกจนี้นะคะรสชาตินี้นะคะมีส่วนผสมหลักของอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว spearmint นะคะตัวที่จะเป็นบลูเบอรี่นะคะหรือจะเป็นแตงโมนะคะเราก็ทำการ split frame กับตัวแพ็กเกจสินค้ารสชาตินั้นแล้วก็วัตถุดิบจริงๆนะคะเพื่อให้คนดูสามารถเห็นภาพและนึกออกและเข้าใจได้ทันทีว่าโอเครสชาตินี้นะคะมันคือรสกลิ่นนี้นั่นเองนะคะโดยที่วันนี้นะคะเราจะ split frame นะคะโดยที่ไม่ใช่ split frame แบบบนล่างหรือว่าแบ่งขึ้นซ้ายขวานะคะวันนี้เราจะแบ่งครึ่งแนวทะแยงมุมบ้างนะคะคือเรามองว่ามันเหมาะกับ shape กล่องแล้วก็มันจะได้ shape ที่สองอย่างอ่ะมันประกบกันแล้วมันดูแบบสวยงามดีนะคะโดยมุมภาพนะคะสำหรับซีนที่หนึ่งถึงซีนที่เก้านะคะที่เราใช้ในวันนี้นะคะจะเป็นมุมที่เป็นแบบ top view นะคะก็คือ overhead shot นั่นเองนะคะก็คือมุมที่เราจะตั้งกล้องนะคะแล้วก็ถ่ายกดลงมาเจอวัตถุนะคะหรือจะเป็นคนหรือเป็นนักแสดงก็ตามนะคะในแนวมุมที่เป็น เก้าสิบ องศานะคะ overhead shot เนี่ยที่นิยมใช้นะคะก็จะนิยมใช้ในงานด้านแบบการถ่ายทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันได้อะไรที่มันเห็นค่อนข้างเคลียร์แล้วก็ลูกค้า หรือคนดู target group เนี่ยสามารถเห็นและเข้าใจในสิ่งนั้นได้เลยนะคะ เช่นการถ่ายพิซซ่าอะไรเงี้ย การที่ represent หน้าพิซซ่าหรือหน้าตาของอาหารจานนั้นอะไรเงี้ยค่ะ พอเราถ่ายด้วยมุม top นะคะ หรือ overhead shot เนี่ย มันให้เห็นหน้าตาของพิซซ่าชิ้นนั้นนะคะ ได้เต็มทั้งหน้าค่ะ กลับมาที่งานโฆษณาของเรานะคะ ซึ่งที่เราถ่ายทำ overhead shot นะคะ ด้วยความที่มันมีหลายแพ็กเกจนะคะ หลายรสชาตินะคะ รวมถึงตัววัตถุดิบนะคะ ที่มา represent ว่ารสชาติของแพ็กเกจนั้นคืออะไรนะคะ เพื่อให้ได้ภาพที่มันสวยงามนะคะ คือเราอ่ะต้อง mark นะคะ marking กล่องการวางของกล่องนะคะ โดยใช้ดินสอ mark นะคะ หรือว่าตอนนี้เราใช้มือถือนะคะ เราก็อาจจะเปิด grid นะคะ ในการดูเฟรมภาพนะคะ เพราะว่าการที่เราถ่าย top view อะค่ะ หรือว่าจะเป็น overhead shot ที่เราพูดกันเนี่ย มันอะจะได้ภาพที่สวยก็ต่อเมื่อว่าแพ็กเกจอันนั้นอะมันวางอยู่ที่เดิมนะคะ ในตำแหน่งเดิมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีแพ็กเกจไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราวางมันไม่ตรงนะคะ มันก็จะเกิดความที่ระยะภาพอะค่ะ มันได้คนละระยะกัน แล้วก็ทำให้ตอนตัดต่อค่ะ มันดูไม่ smooth ค่ะ สำหรับ background นะคะที่เรานำมาใช้วันนี้นะคะ ก็คือง่ายๆค่ะ เป็นสิ่งที่คนทั่วไปหากันง่ายๆเลยค่ะ ก็คือกระดาษสีนะคะ ก็คือกระดาษสีอ่อนหรือกระดาษสีแข็งที่เอาไว้ใช้ทำงานศิลปะกันตอนเด็กๆนะคะ ซึ่งมันเป็นของที่หาง่ายนะคะ เราก็เลยนำมาใช้ให้ดูนะคะ แต่ถ้าอยากได้ background ที่มันสวยที่มันเนียนกว่านี้จริงๆนะคะ เราต้องสั่งแบบ background ที่เอาไว้ถ่ายทำโดยเฉพาะนะคะ ก็คือพวก limbo สีต่างๆนะคะ ซึ่ง limbo สีนะคะ มันก็จะมีวัสดุให้เลือกหลายวัสดุนะคะ มีทั้งเป็น พี วี ซี นะคะ หรือเป็นกระดาษนะคะ กระดาษเงากระดาษด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถลองเลือกหาซื้อได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะคะ เราลอง test ใช้กระดาษสีเนี่ยค่ะทำได้ ต่อมานะคะที่ซีน สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ในซีนนี้นะคะเราดีไซน์ไว้นะคะว่าเราอยากจะให้คนดูนะคะเห็นแพ็กเกจกล่องชัดเจนนะคะ เพื่อจดจำว่าแพ็กเกจกล่องมีหน้าตาเป็นแบบนี้อยากจะออกไปหาซื้อกันนะคะ ก็คือเราจะวางภาพนะคะ เปลี่ยนจากมุม top view นะคะ มาเป็น angle ธรรมดาเลยนะคะ โดยที่จะวางกล้องที่เป็นมือถือของเราวันนี้ใกล้กับตัวแพ็กเกจมากขึ้นนะคะสำหรับซีนนี้นะคะ เราใช้อุปกรณ์เสริมขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ มันคือ turntable นะคะ ถ้าที่บ้านไม่มี turntable สำหรับถ่ายทำนะคะ สามารถใช้ถาดหรืออะไรก็ได้ที่มันพอจะหมุนได้นะคะะเอามาวางนะคะ เสร็จแล้วก็ด้วยความที่ถาดแต่ละอันเนี่ยมันก็คงมี background สีที่เราไม่อยากได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากไปทำในงาน post production นะคะ เราก็หากระดาษ background ที่เราซื้อมานะคะ มาตัดเป็นวงกลมแล้วก็แปะทับลงไปนะคะ ทีเนี้ยมันก็จะได้ background ที่รองตรงก้นเนี่ยเป็นสีที่เราจะนำมาใช้ในงานวิดีโอโฆษณา แล้วก็นำแพ็กเกจทั้ง สาม รสชาตินะคะ มาติดสกอตเทปหรือติดกาวนะคะ ไว้นะคะ เพื่อให้มันตั้งอยู่นะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ manual ในการหมุนเพื่อให้แพ็กเกจอะแต่ละรสชาติอะค่ะ เพื่อให้มันหมุนมาจอดที่หน้ากล้องนะคะ อันนี้ด้วยความที่มันเป็น manual นะคะ ไม่ได้มีทีม art หรือไม่ได้มีเทคนิคอะไรเพิ่มพิเศษนะคะ มันก็ต้องลองหมุนไปเรื่อยๆ จนกว่าที่มันจะตรงกับหน้ากล้องนะคะ แล้วเราก็ใช้เทคนิค Speed Ramp นะคะ มาเพิ่มความกระชับของซีนนี้นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายที่ตอนทำ post production เพิ่มเติมนะคะ ต่อมานะคะที่ซีนต่อไปนะคะคือซีน สิบสาม ของเรานะคะสำหรับซีนนี้นะคะเราจะใช้ stop motion นะคะโดยการที่เราจะวางแพ็กเกจนะคะเรียงเรียงเรียงสูงขึ้นไปนะคะเพื่อมีความลูกเล่นในการที่มันดูสนุกนะคะโดยที่เราถ่าย stop motion วิธีนี้นะคะเราไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งนะคะเราใช้ถ่ายเป็นวิดีโอนะคะแล้วค่อยไป trim สิ่งที่เราไม่อยากได้ออกนะคะทีนี้ภาพที่ได้มันก็จะเป็นลักษณะ stop motion อย่างที่เห็นในงานค่ะมาที่ซีนต่อไปนะคะคือซีน สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะในสามซีนนี้นะคะเรายังอยู่ใน stop motion กันอยู่นะคะแต่ว่าเราเปลี่ยนมุมกล้องนะคะมาใช้เป็น overhead shot นะคะก็คือเช่นเดียวกับช็อต หนึ่งถึงเก้า นะคะแต่เพิ่มการจัดวางกล่องให้มี pattern ต่างๆมากขึ้นนะคะการวางแนวขวางวางแบบเฉียงนะคะแล้วก็นำมา die cut นะคะเพื่อเพิ่มลูกเล่นให้ตรงกับ cutting ของเพลงนั้นนะคะมาที่ซีนสุดท้ายนะคะซีนที่ ยี่สิบ ของเราในวันนี้นะคะเราอยากจะดีไซน์ซีนจบนะคะโดยที่เราใช้เทคนิคในการ reverse เข้ามานะคะโดยติดกล่องแพ็กเกจนะคะกับกระดาษสีที่เราอยากได้นะคะแล้วเราอ่ะก็ดึงกระดาษสีอันนั้นออกไปจากกล้องออกไปจากเฟรมนะคะเสร็จแล้วพอตอนที่เราทำ post production นะคะเราก็พูดง่ายๆคือเรา reverse มันกลับนะคะทีนี้ภาพที่เพื่อนๆเห็นนะคะมันก็จะเป็นภาพที่กล่องอะค่ะมันเด้งเข้ามาแทนโอเคค่ะ นี่คือขั้นตอนในการคิดแล้วก็ถ่ายทำนะคะ หลังจากขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนในการทำ post production นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าเราใช้เทคนิคไหนในซีนไหนบ้างนะคะ
เรามาเข้าสู่ขั้นตอนการทำ post production นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง trick ต่างๆครับที่เราใช้ในงานวิดีโอตัวนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างในช็อตหนึ่งถึงช็อตเก้านะครับ ซึ่งเราเนี่ยเลือกที่จะ split frame แบบแนวทะแยงนะครับ หลังจากที่เรานำ footage เนี่ยมาวางซ้อนกันแล้วนะครับ เราเนี่ยให้คลิกไปที่ footage layer ที่อยู่ด้านบนนะครับ คลิกไปที่ footage แรกปุ๊บ แล้วเราก็ไปที่ Effect Control ครับ แล้วก็ไปที่ Effect ที่ชื่อว่า Opacity ครับ จะเห็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Free Draw Visor นะครับ เป็นรูปหัวปากกานะครับ ให้คลิกที่เครื่องมือนั้นครับ จากนั้นนะครับเราก็ไล่แมสจุดที่ต้องการนะครับ ค่อยๆ ไปทีละจุดละจุดนะครับ อาจจะทำการซูมเข้าไปนะครับ เพื่อให้เห็นรายละเอียดนะครับ แล้วก็เราก็ทำแบบเดียวกันนะครับ ในอีก footage หนึ่งนะครับ ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือการใช้ Keyframe Masking นะครับ ทีละเฟรมเพื่อให้ช็อต Split Frame เนี่ยที่เปลี่ยนจากแพ็กเกจไปเป็น Spearmint เนี่ยค่อยๆ เปลี่ยนไปช้าๆ มันก็จะเพิ่มลูกเล่นให้กับช็อต Split Frame เนี่ยดูน่าสนใจยิ่งขึ้นครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็มีการใช้เทคนิค Speed Ramp เหมือนกันนะครับในช็อต สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครับ ซึ่งพอเราได้ footage ที่ถ่ายมานะครับ มันจะเป็นการหมุน speed ปกติเลยนะครับ หรือว่าจะเร็วจะช้าเนี่ย เพราะมันเป็นการ manual ใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราเนี่ยเลือก footage ที่ต้องการ ramp speed นะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับที่สัญลักษณ์ Effect บน footage นะครับ แล้วเลือกไปที่ Time Remapping นะครับ ไปที่ Speed ครับ เพื่อที่จะทำให้ footage ของเราเนี่ยสามารถปรับแต่ง speed ได้นะครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือ Pen Tool นะครับ หรือว่ากดคีย์ลัดตัว P นะครับ แล้ว mark จังหวะหัว และจังหวะท้ายที่เราต้องการจะ Speed Ramp นะครับ แล้วคลิกซ้ายนะครับไปที่ Footage เพื่อ mark จุด แล้วไปที่เครื่องมือ Selection Tool นะครับ หรือคีย์ลัดตัว V นะครับ แล้วนำเมาส์นะครับไปจิ้มที่เส้น Speed นะครับ แล้วลากเมาส์ขึ้นเพื่อเพิ่ม speed นะครับ ซึ่งจะใช้ speed หรือความเร็วเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับเราต้องการนะครับ หรือขึ้นอยู่กับจังหวะที่เราต้องการใน cutting นะครับ คลิกขวาที่ Footage นะครับ แล้วเลือก Time Interpolation นะครับ แล้วกดคลิกเลือกที่ Optical Flow นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการเร่ง speed ที่สูงมากนะครับ จะทำให้เฟรมภาพบางเฟรมเนี่ยขาดหายไปนะครับ ดังนั้นการเลือกใช้ Optical Flow เนี่ยทำให้เฟรมเนี่ยไม่ขาดหายไป แล้วก็ดูsmooth มากขึ้นครับ มากันที่ช็อต สิบสาม นะครับ การทำ stop motion แบบคลิปวิดีโอเนี่ยเราเคยมีtutorial นะครับไว้ในคลิปเก่านะครับ ก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยง่ายมาก พอเราถ่ายคลิปยาวได้มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็มา trim ส่วนที่ไม่ต้องการเนี่ยออกไป แล้วก็เอา footage ที่เราต้องการ เขามา close gap เข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีการปรับแต่งนิดหน่อยตาม speed ที่เราต้องการนะครับ โดยท้ายของช็อต สิบสาม นะครับ เรามีการใส่ตัว split transition นะครับเข้ามานะครับ เพื่อให้มันแยกออกจากกันอย่างนี้นะครับ เพื่อเล่าไปสู่ช็อต สิบสี่ นะครับ โดยการใช้ split transition นะครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่ effect ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ split transition นะครับ แล้วก็ลาก effect ตัวนี้นะครับ เข้ามาใส่ footage ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเนี่ยเราสามารถปรับความเร็วนะครับ keyframe มันได้ว่าเราเนี่ยต้องการให้เขาเนี่ย split ไวหรือช้า หรือออกซ้ายออกขวามากน้อยแค่ไหนครับผม มาถึงช็อตสุดท้ายนะครับช็อตปิดช็อตที่ ยี่สิบ นะครับ เราใช้เทคนิคที่basic มากง่ายมากนะครับ นั่นคือการใช้แบบ reverse speed นะครับ การใช้ reverse speed เนี่ยทำได้ง่ายมากๆนะครับ แค่เราเนี่ยคลิกขวาที่ footage นะครับ แล้วก็ไปที่ speed duration นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราติ๊กถูกที่ช่อง reverse speed นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แค่นี้เองนะครับ footage หลังจากที่เรากดโอเคปุ๊บ เราจะได้ footage ที่มันเนี่ยเล่นจากข้างหลังไปข้างหน้าครับผม การใช้ช็อตแบบนี้นะครับ เราควรดีไซน์มาตั้งแต่ขั้นตอนการทำ pre-production ว่าเราอยากให้เขาพุ่งเข้ามายังไง แล้วเรามีวิธีการยังไงในการที่จะใช้เทคนิคง่ายๆ พวกนี้เข้ามาช่วยครับ
นี่นะคะเป็นการที่เราใช้กล้องโทรศัพท์มือถือนะคะ iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ มาใช้ถ่ายทำงานวิดีโอโฆษณานะคะ ซึ่งสำหรับหนึ่งนะคะ มองว่ามันสามารถถ่ายทำงานวิดีโอโฆษณาตัวหนึ่งได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีกล้องมือถือที่บ้านนะคะ ก็ลองหยิบนำมาเล่นลองมาใช้กับสินค้าที่ตัวเองมีอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถถามที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะคะ หนึ่งและทีมงานนะคะจะมาช่วยกันตอบนะคะ ยังไงก็สามารถติดตามนะคะ เทคนิคในการถ่ายทำงานวิดีโอโฆษณานะคะ หรือเทคนิคอื่นๆเกี่ยวกับกล้องนะคะ หรือการจัดภาพนะคะ สามารถดูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถคลิกดูตามข้างนี้ได้เลยค่ะ